สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HR Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประกันสังคมในปี สองพันหกร้อยหกสิบเก้า สำหรับมนุษย์เงินเดือนเตรียมตัวจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้น พร้อมเช็คสิทธิประโยชน์ใหม่ที่จะได้รับมากขึ้น ตั้งแต่ปี สองพันหกร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป มีความเป็นไปได้ว่ามนุษย์เงินเดือน หรือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม อาจต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้น เนื่องจากสำนักงานประกันสังคม ปรับเพดานค่าจ้างที่ใช้คำนวณเงินสมทบให้สูงขึ้น จากเดิมที่จำกัดอยู่ที่ค่าจ้างระดับหนึ่ง ไปจนถึงระดับที่สูงขึ้นตามแต่ละปี แม้ตอนนี้กฎหมายยังอยู่ระหว่างการพิจารณา แต่หลายคนก็เริ่มอยากรู้แล้วว่า จะต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ และสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจะมากขึ้นอย่างไร เงินสมทบมาตรา สามสิบสาม ยังคงคิดตามร้อยละของค่าจ้าง ผู้ที่มีค่าจ้างอยู่ระดับปกติจะจ่ายเท่าเดิม ส่วนผู้ที่มีค่าจ้างสูงกว่าจะจ่ายเพิ่มตามเพดานใหม่ และมีเพดานสูงสุดกำหนดไว้ เงินสมทบมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ ยังคงจ่ายเท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง สิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นสำหรับกรณีเจ็บป่วย เงินทดแทนที่เคยได้รับจะเพิ่มขึ้นตามเพดานค่าจ้างใหม่ กรณีทุพพลภาพไม่รุนแรง เงินทดแทนจะเพิ่มขึ้นจากระดับเดิม กรณีทุพพลภาพรุนแรง เงินทดแทนจะเพิ่มขึ้นตามค่าจ้างสูงสุด และได้รับตลอดชีวิต กรณีคลอดบุตร ผู้ประกันตนหญิงจะได้รับเงินสงเคราะห์มากขึ้นตามเพดานใหม่ กรณีว่างงาน หากถูกเลิกจ้างจะได้รับเงินทดแทนเพิ่มขึ้น หากลาออกเองเงินทดแทนก็จะสูงขึ้นตาม การปรับเพดานค่าจ้างแบบขั้นบันได จะปรับเพิ่มทีละช่วง โดยผู้ประกันตนที่มีค่าจ้างสูงจะจ่ายเงินสมทบมากขึ้น แต่สิทธิประโยชน์ที่ได้รับก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย สรุปง่ายๆ เพดานค่าจ้างที่สูงขึ้นทำให้ต้องจ่ายเงินสมทบมากขึ้น แต่สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับก็สูงขึ้นตามไปด้วย นี่คือเรื่องสำคัญที่มนุษย์เงินเดือนควรรู้ เกี่ยวกับประกันสังคมในปี สองพันหกร้อยหกสิบเก้า แล้วพบกันใหม่ครับ กับ HR Channel หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ